ไ,ไ่ไปไปใช้มนกเป็นวันน,อน,น,อน,น,อน,นี้้งนันนี่เย้าง,งนนโมา้องกเคยจัดบ่เคยเลยเดีว่ามื่อนี่กับบเมีนว่าจัดน

เ็ยังไงจัดกระโตแต่งกระโตเข้าบ่เลยมีภัยในมามืนอนี้หลายคนบ่ซาเวนเบิ่งมาได้งามเมื่อนั้นทุกคน เด็กตัวะเข่าโพส เนืองกระทายนั่นเรียกโคได้เจกันเจเอาบันสีเลยดองสองรอยล้านอัะซาซาว่าีเดอร์กิ้าบินับเนนี่คเอ้อยิงข้าสมัครีเนาะบันนี้เนาะาเล่เพ <c oughs> ิ่นว่าซาเล่

น่าอุ้หเพื่อเด้อจทกต่อปะ้ือาต่สาวปุ่บานแกอันคือสาวท่สาวไทยแต่มแมนพี่น้องทุกคนเอ้เป็นมุกคู่กันพี่น้องไอ้มีสาวบานแกงหลองพี่น้องนีตากะไปยี่ยมยามเดินทางมุบานนี่กะบุญที่พอสาวลาวที่สุวัดมุบานนี่ทุกคน กะดีลายุกคนเวลาเห็นเขากะทักทายกันพี่น้องดีใจนั่งยังนลงดีใจที่พ่อน้องกลางทางนั่งยังน้ำห้วยบ่น้ำห้วยหรือน้ำท้ายน้ำยังน้ำสางน้ำสางบ่เนี่ยไงพากันหัวกันยิ้มเชยเซยนี่หวานนี่บ่ จะบไจอได้แบบนีผ่านบ่ผ่านบใสบนีผ่านบอาเี้อาคิดิอคนคนเวันี้เฮากมีมีมูเวอนมาล่นนำพี่น้องเกือบนอาวีนาเอนยูอยืงจอกินเบีย

สาวผ้ากามาเดิมือเนเดินคนอ๋อตัว<ด>นี่คือสาวทู่สาวทู่ทคนไข่สาวไท,วทยคนงามพุ่นละโอ้ยจะเม็นขักเลยทุกคนเลยตัวเด็กผัวมาเลยยพุ่นึงซอ,องพุดูล่าอันบ่๋อไปทางนั้นเลย เลยมานีกัไปตักน้ำอยู่กับพวเนะโอีหนังเบิมีทาบุีคนเกิดทุกคนตาีนังเกิดเป็นกบมีนูกสาวเอาพวกมัแล้วเนาะีนลากยรตสนบมีลูกผู้สาวก็คือไปเบิดมีลูกผู้สาวคืยู่นอมีป่อยแม่ทุกคนเตนบทอนนนเบิร์ดมีพี่น่องสุดสายะีกั้นเกิไาวนอะเด้อจะนนั้นเกิดอไรเรอ๋อ

เข่าบ่โอ้พี่นเอาไงบ่เป็นสันเป็นโนดพี่น้องกัเนาะเออเส้นทางหนึ่งคือกลับเส้นทางหนึ่งคือไปบ่มียังถือบริการเส้นทางเก่าเป็นยังจะว่าจอกจอกเน๊ะว่าคนเอิ้อโอ้นี่น่ะเอาไปเลยบ่โอเข่าบ่ฮะยืมแล้วเอาไปเลยโอ้ยแล้วแล้วแล้วซาโตนี่ยืมโอคนเจ้าล่ะกาเอาไปเลยนะทุกคน

เป็นะได้นวลายบ่๊คถนาดขบะเป็นรถไดโอ้ไ่ได้รถบอ๊คเจ้านะคุบ้าวบ่๊คเฮ้ยเคยูุบ้าวทีมเนาะโอ้ยก็เลยอดได้เพราะว่าช่วงนี้กับคนนั้นเอาต้องหากถูเนีเยอะจะได้อายเขากลับก็เดินนองเด้อะเมนี้เขาขับไดลายทีแพ้อายครับช่วมือทีชิดนองเด้อะตามจีนน้องๆอาบน้ำยู่ใส้ก็คือเมนี้เป็นจุดใหม่เนาะ มีหลายบอลเนาะหมู่บานจอชุดอำนาำเนาะนี่จะในทีคนในบ้าดตางาเสียบลายเอฟซหลายๆคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้แต่จะจบจบขอให้อยดีมีแข่งขอให้ร้านพนด้วยเด้อทุกคนเลยป้านนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเมื่อนี้บอานตากับผมไมยังลายซีไปเอฟซีนะครับชมหมู่บ้านเป็นเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ในประเทศต่างประเทศเมื่อนี้จะจบเทนตัวนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าคุยกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสบายดีบายบาย